เหงื่อ เบิ่งแต่เหงื่อก็โคตรฟิตแล้ว บ่เหลือหลังนี่ พู้นน่ะ โอ้โห เฮ้ย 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 เข้าฝั่งได้วะ มันหมาน รอชมผลงานมื้อแลงครับ ชมผลงานมื้อแลง อันนี้เบ็ดกบ หาเมนูกับแกล้มครับผม เออ คันฟิวมันถึงแล้วมันก็ดูจั่งซี้ดีเหรอ <laughs> คันฟิวบ่ถึงมันบ่อยากย่าง
เหยื่อเขียดบ่
เหยื่อเขียดยังไต่มื้อแลง หลังนี้ปลาค่อปลาดุก หากินมื้อฝนตกครับผม ฝนตกแฮงคักมื้อนี้ คิดอยากใส่เบ็ด มากับทีมงานแบ่งออกเป็นสองชุด เหล้าขาวคนละขวดน้อย <laughs> ขี้กระเดียนเหมิดซ่างมัน แต่ว่าเหล้าห้ามเหมิดครับ แจ๋ว มันหมาน ไปกันต่อ
ปลา
เฮ้ย
กระโจง
โอ้เอาไก่ๆตัวไก่ๆเถียงนี่ตัวนี้
ปลากระสงกินลึกสุด
สะโดสะโด
เฮ้ย
กระสงกระสง
มันปลาอะไรครับ
กระสงปลากระสง
อู้
กระสงกระสง
สองแต้มครับแต้มที่สองแล้วครับผม
ขึ้นมา
เฮ้ยเฉียดเฉียดเฉียดโม่จ้า มีบ่มึงน่ะ
เฮ้ยเบียดอยู่นี่ โอ้ยเขียน รุดละมั่งนี่
หลุดไปเท้าหญ้าขึ้นมาน้ำ หลุดไป เท้าหญ้าเท้าหญ้า เท้าหญ้าขึ้นมาน้ำ
โอ้
ถือว่าเด้อนะ
ถือบ่อยู่
โอ้
แต้มสามครับผม แต้มสามแต้มสาม มัน
โอ้
อีต้มรุ่น
มีบ่อยู่น่ะ
โอ้ดึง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 
เอาเอาแล้วบ่
ดึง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 
ใส่ด้วยน่ะ
เฮ้ยมันเป็นรุดบ่ ไปแล้ว
ค่อย นั่นนั่น
ดุกอุยครับ เฮ้ยดุกเอ็นดุกเอ็น ไป แต้มสี่ครับผม ลาบพรุ่งนี้ครับ ลาบปลาดุกนะทุกคน บักดุกเอ็นมันตลาดแสบเนาะบักนี่ เป็นไงครับ แต้มหาคือแต้มสี่วะ หมานอีหลีเว้ย นี่ เลย สวย ชมแต้มนี้ครับชมแต้มนี้ครับบ่เสียวใดบ่ได้ครับหลุดมาสองสามหลังแล้วครับเอาบ่ได้ครับ อู้เบ็ดบอดี้มักเบ็ดบอดี้ หลุดอย่างเดียวเลยโอ้ สวยๆครับ หล่นไข่ไก่หล่นไข่ไก่ งาม เออ โอ้ย โอ้ ใส่สวยครับ ใส่สวย สวย สวย สวยงาม สุดยอด ปลาค่อครับ ปลาค่อ มีทั้งเขียด ทั้งตับไก่ ทั้งขี้กระเดือน บุฟเฟ่ต์มื้อนี้ พอได้ต้มป่นมื้ออื่นเช้า มันหมานครับผม เหี่ยเขียดคือเก่า บ่มีผิดพลาด สุดยอด นี่ โอ้โห เหงื่อโคตรเดือดอะ ดวงเด้อ เหงื่อ เบิ่งแต่เหงื่อก็โคตรฟิตแล้ว บ่เหลือหลังนี่ โอ้นะ โอ้โห เฮ้ย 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 เขาฟังได้ปะ ผลงานย่ำสองรอบมึงได้นี่ลูกพี่ คนหมานว่าจะไปต้องย่างดูนี่ พอได้ขายอยู่ ชูรสน้ำปลามื้ออื่นนี่ 3-4 โล พี่น้อง มันหมาน กองเชียร์เริ่มง่อมแล้วครับพุ่น นั่งคาเถียงเลยครับ กองเชียร์
โอ้ หันมายัง
อีกผู้หนึ่งรอรถอยู่ครับตอนนี้ <laughs> รถกู้ชีพเขาบ่ได้ ขี้ตมมันหลาย โอ้ เอาสั่งมาเอา
มีใส่สวยๆ ครับผม
เสียอะไรคือบ่ออกมาเนี่ย
ตายแล้ว
อันไหนแบบ
ครับผม เซียน
<laughs> ปิ้งกินอีกเด้นี่